ว ทุกคนตั้งใจมากเลย แต่ว่าน้ำพุสีรุ้งดูน่าทึ่งมาก หนูอยากลองเป็นอันแรก อร่อยจัง เอาล่ะ ต่อไปหนูจะลองน้ำพุของคุณย่า สดใสมากเลย รสชาติจะเป็นยังไงนะ ยำยำยำเปรี้ยวปรี๊ดเลยอะ ไม่ หนูไม่ถูกใจสิ่งนี้ ต่อไปมาดูของพี่สาวดีกว่า ว้าว หนูรู้สึกถึงรสชาติของแฟนต้าสุดโปรดของหนู สุดยอดไปเลย วิเศษ และผู้ชนะก็คือ ไมลี่ ฉันเหรอ สุดยอด ขอบคุณนะ